ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นรถคันแรกนั้นจะเป็นรถเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุซึ่งปกติแล้วก็จะประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านขุนหาญนะครับวันนี้มีโอกาสนำให้พี่น้องชาวอำเภอขุนหาญได้สักการะขอพรนะครับและก็จะมีรูปของหลวงพ่อโต นะครับเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อโตวัดโคสิตวัดระฆังโฆสิตารามหลวงพ่อมุมหลวง พระครูสิริจันทรักษ์นะครับซึ่งเป็นรูปเหมือนของ เจ้าคณะอำเภอขุนหาญรูปแรกนะครับมีพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์หลายรูปทีเดียวที่อัญเชิญมาให้กับพี่น้องชาวขุนหาญของเราได้สักการะนะครับได้รดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับตอนนี้ขออนุญาตวงดนตรีสักนิดหนึ่งนะครับขอ เรียกกดปุ่มเปิดน้ำให้พี่น้องเราได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานขออนุญาตนะครับสำหรับพี่น้องที่นำรถผ่านไปผ่านมานะครับขอใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ต้องขออนุญาตนะเพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ทางเทศบาลตำบลขุนหาญกำหนดให้เป็นถนนสายน้ำนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องได้เล่นน้ำกันนะครับ
และฝ่ายบริหาร
ขอของด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รูปของ รูปของท่านหรือท่านเป็นว่าท่าน
เป็นการรวมเกจิอาจารย์
ครับของขุนหาญล้วนๆเลย
ใน ขุนหาญเรานะครับที่เราเคารพ
ตำบลขุนหาญการนำของท่านสิริบุญนาวิไลเจริญและทีมงานทุกทีมงานในเทศบาลขุนหาญครับ
ครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังแห่แหนเดินตามขบวนกลองยาวเราอยู่
ลงจากตรงหน้าไปรษณีย์ขุนหาญ
ครับผมมาถนนขวาทางถนนหน้าสถานีตำรวจภูธร นะครับ แล้วคณะผู้นำหมู่บ้านขออภัยนัก
โอ้ยไม่พลาดเลย โอ้แสดงว่าต้องอาเซียนครับผม
เราไม่ต้องอาเซียน
อ๋อนี่นะครับนั่นเป็นศิลปินที่จะมาเล่นต่อจากเสือครับนั่นเขาคือสาง บนสางธรรมดาได้น่ะสางเขียว นี้แล้วก็อยากจะให้มีสงกรานต์ปีละ3 ครั้ง
บ่ต้องทำมาหากินนี่ยังเลย
เมื่อตรงนี้นักเรียนน้ำอยู่นี่ละเมิดมือ อ้าวพี่น้อง
สำคัญครับอาจารย์ภักดีครับ
ครับผม
สำคัญก็คือสงกรานต์ปีนี้เป็นสงมากับรถคันแรกนะครับพร้อมกับโปรยน้ำไป ทั่วๆนะครับเป็นรถคันแรกนะครับ เป็นรถสามล้อตัวนี้สามล้ออาเซียนมาจากกัมพูชานะครับ สามล้อกัมพูชาเป็นรถนำเข้า <laughs> ครับขอเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอขุนหาญบนเวทีเลยนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอขุนหาญ อันนี้รถสามล้อมาจากกัมพูชานะครับรถอาเซียน นำเข้าอย่างถูกกฎหมาย แล้วมือจะไปส่งเขาคืน ท่านเชิญท่าน ประธานขึ้นบนเวทีเลยนะครับพร้อมด้วยพี่น้องท่านผู้เกียรตินะครับ
ดังหน่อยครับ
พี่น้องพร้อมหรือยัง
โอ้โห ประมาณ 8,000 คนครับอาจารย์
ใช่ พร้อมยังครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ
ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านฉลองเทิดวิรพงศ์ท่านนายอำเภอขุนหาญประธานในพิธีได้กดปุ่มเปิดถนนสายน้ำอย่างเป็นทางการ และเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ
นับถอยหลังกันนะครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1
8 7 6 5 4 3 2 ความบันเทิงต่อเนื่องนะครับกับพี่น้องชาวขุนหาญครับเอาละครับสนุกและเต็มที่เลยที่งานของพี่น้องครับ
เสียงปรบมือดังๆครับ เชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับร่วมสนุกสนานร้องเพลงรำวงนะครับ
เรา เอาขอเสียงหน่อยเร็ว
วันนี้สนุกกันให้เต็มที่ครับพี่น้องครับ